ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
ความว่าเจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นสำหรับพระองค์แล้วคือผู้ทรงสิทธิ์แห่งบรรดาฟากฟ้าและแผ่นดินและนอกเหนือจากอัลลอฮ์แล้วพวกเจ้าไม่มีผู้คุ้มครองและผู้ให้ความช่วยเหลือใดๆ คำอธิบายของอายะนี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวปิดท้ายอายะก่อนหน้านี้ว่าเจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเดชานุภาพเหนือทุกๆสิ่ง และพระองค์ทรงกล่าวขึ้นต้นในอายะนี้ด้วยการตอกย้ำว่าเจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นสำหรับพระองค์แล้วคือผู้ทรงสิทธิ์แห่งบรรดาฟากฟ้าและแผ่นดินซึ่งพระองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงการเป็นผู้สร้างและเป็นผู้บริหารจัดการแต่เพียงผู้เดียวโดยพระองค์คือผู้ทรงสิทธิ์และทรงจัดการทุกสิ่งตามแต่ประสงค์ดังนั้นการยกเลิกข้อบัญญัติบางประการหรือบางอายะห์ได้ถูกทำให้ลืมเลือนไปก็เป็นสิทธิ์ของพระองค์อัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวซึ่งบรรดาผู้ศรัทธาจะต้องน้อมรับข้อความทั้งสองประโยคนี้แม้ว่าจะกล่าวด้วยคำสรรพนามที่เจาะจงถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เพียงผู้เดียวแต่จุดประสงค์นั้นคือการแจ้งเตือนแก่อุมมะห์ของท่านทั้งหมดโดยเฉพาะบรรดาผู้ปฏิเสธดังที่พระองค์ได้ทรงแจ้งไว้ในท้ายอายะว่าและนอกเหนือจากอัลลอฮ์แล้วพวกเจ้าไม่มีผู้คุ้มครองและผู้ให้ความช่วยเหลือใดๆบรรดาศัตรูของอิสลามจะหยิบถ้อยคำผิวเผินทางภาษานี้ไปกล่าวร้ายต่อท่านนบีโดยอ้างว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวแก่ท่านนบีเป็นการเฉพาะว่าเจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าหมายถึงมุฮัมมัดเจ้าไม่รู้หรือซึ่งแสดงถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่รู้หรือไม่มั่นใจในเดชานุภาพของอัลลอฮ์แต่ความเป็นจริงแล้วสำนวนเช่นนี้ในภาษาอาหรับนั้นมีจุดประสงค์ครอบคลุมถึงคนอื่นด้วยคือกล่าวถึงท่านนบีเพียงผู้เดียวแต่หมายถึงอุมมะห์ของท่านซึ่งกรณีเช่นนี้ถูกพบในอัลกุรอานหลายอายะตัวอย่างเช่นพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
ความว่าโอ้นบีเอ๋ยจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และอย่าได้เชื่อฟังบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและบรรดาผู้กลับกรอกการศรัทธาซูเราะห์อัลอะฮซาบอายะที่หนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
ความว่าและเจ้าจงปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกประทานลงมาอย่างเจ้าจากองค์อภิบาลของเจ้าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำซูเราะห์อัลอะฮซาบอายะห์ที่สองจะเห็นได้ว่าข้อความของอายะห์ขึ้นต้นด้วยการกล่าวถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่จุดประสงค์ของอายะห์คือบรรดาผู้ศรัทธาทั้งมวลดังถ้อยคำท้ายอายะห์ที่ว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ